สวัสดีครับพี่น้องครับ ว้าย วุ่นวายกันคักพี่น้อง ตอนนี้สามทุ่มกว่าที่สี่ทุ่มแล้วครับ พิธีการอิหยังก็บ่ทันได้เปิดเลย เพราะว่า อ่า มื้อนี้พิธีการหลาย หลายอยู่ครับ เป็น เพิ่นว่าเป็นวันพระใหญ่ พระติ วันพระใหญ่ติ บ่รู้ว่าข้างในเพิ่นเฮ็ดพิธีการหยังแหน่ ครับ ดนตรีก็บ่ทันได้เล่นครับ พี่น้องก็เต็ม เต็ม บ่ บ่มีหม้องนั่นแล้วครับ อันนี้คือสามทุ่มสี่สิบพี่น้อง ครับ พาพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่ง ครับ หาลงเป็น อี อี พี สองได้ก็ยี่ลงไปครับ แต่ตอนนี้ อี พี แรกก็ยังลงบ่ได้เลย <coughs> ป๊าด คนข้างใน อีพ่อเอ้ย หลายหยังกะด้อกะเดี้ยแท้น่ะ ข้างในแหมพี่น้อง ล้นธาตุแล้วพี่เหรอ ป๊าด หือ พี่น้อง ตีสี่ทุ่มแล้วพี่น้อง เสียงกระเดื่องจากตับยังบ่ทันได้ดังอยู่ ครับ นั่ง นั่งธาตุรอกันแล้วพี่น้อง เต็มหมดแล้วครับ โอ้ย เอฟ ซี พี่น้องเขามาถ่ายกำลังใจก็ได้ หม้องจอดรถจอดลาก็เต็มหมดแล้วครับ บ่มีหม้องอยู่หม้องเซาแล้วตอนนี้ อืม พิธีการทางศาสนายังบ่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เราก็เล่นบ่ได้ก็ ก็แล้วแต่คณะกรรมการครับ อ่า สามทุ่มสี่สิบครับพี่น้อง เสียงอิหยังก็ ยังบ่ทันได้ยินจากทางหมอลำ แม้แต่เสียงเปิดงาน แม้แต่เสียง อิ ร้องเครื่องอิหยังก็บ่ได้ยิน มิดจี่หลีครับ ทุกอย่างมิด มิดจี่หลีอยู่ งานนี้อาจจะเป็นงานแรกครับ ในประวัติศาสตร์ บ่ บ่มีเสียงหยังเลย ครับ แต่กองอำนวยการก็ยังบ่มีเสียงหยังอยู่ มิดทุกอย่างมิดเบิดครับ เงียบเบิดเลย บ่รู้ แต่บ่รู้ว่าเกิดหยังขึ้นนะข้างใน เพราะว่าผมก็บ่ได้ยินเสียงเพิ่นประกาศ แต่คนนั่งท่าเบิ่งก็นั่ง ก็นั่งอยู่คือเก่านั่นล่ะ คันลุกบ่ได้แล้วเดี๋ยวเสียที่ครับ เพิ่นก็นั่งอยู่แบบงงงอยู่มั้ง เพราะว่าตัวผมเองผมก็ยังงงอยู่ แต่ข้างในก็เต็มอะยะพี่น้อง โอ้โฮ อ้าว อืม ป๊าด ผมเป็นคนเดียวที่ย่างสวนคนทุกคนนั่นน่ะ โอ้โฮ โอ้โฮ ตายแล้ว กลายเป็นชนกลุ่มน้อยแล้วผมอะ เอ้ย ดึกวันนี้พี่น้องยังว่า เอาสาดเอาเสื่อมาอีกอยู่ บ่มีแล้วแม่เอ้ย หม้อง บ่มีหม้องอยู่หม้องเซา อันนี้ก็ยังเต็มคือเก่า เต็มกว่าเก่าอีกพี่น้องเอ้ย มาบ่ขาดตายแล้วเนาะ
อ้าว สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
แอดดี้เออ
สวัสดีครับ
เออ นี่เด้คอนวอยนี่
<laughs> สวัสดีครับ
อันถ่ายรูปไปอาแตนนะ โอ้ยถ่ายกับแอดดี้เห็น โอ้ย
โอ้โห
นี่มาแต่อุดรนี่นี่
ป๊าด
โน่นสังบ่ได้ไปก็เลยมานี่
ครับผมครับ
เอาถ่ายอาแตนนะจะไปหากันใช่
ครับ
อ่ะ
เราจอดอยู่ข้างหลังนะติดกับรถผมแล้ว
ก็ถ่ายตรงนี้ป่ะจะเห็น
ครับได้ครับ ได้ครับ
โอ้ย เห็นว่าจะกินตูด
อ่า
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวจกเงินให้
<laughs>
ไปหาแหลกดู โอ้ โทษโทษโทษ ว่าใจโอโลโอเล่ตัวนี้ อืม อืมใช้ประจำเออ
หนึ่งสองเอา
ได้บ่ให้มันชัดเด้เอาอีกท่อนึงโอ้ยมึง
ครับผม ขอบคุณครับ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 
จ้าเดี๋ยวไปถึงครับ อ่าเขาเขารอดไปแน่กันหลังห้านได้เล่นบ่เพราะว่า
ได้ครับได้ ได้เลย ไปหน้ารถผมน่ะ
สิฮะ
หน้ารถไฟอะครับ
หน้ารถไฟเออสิเข้าไปหาเจ๊ก่อนเจ๊โฮม
เข้าได้เลย ครับ ครับ
กับกันชัยเจอกันโอ้ยเห็นรูปเพิ่นแล้วเดี๋ยวมึงก่อนมึงหลายปีแล้ว
ผู้ร้ายกว่าที่คิดไว้อีก <chuckles> ผู้ร้ายกว่าที่คิดไว้อีก
ฮะ บ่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 เอามันมีหยังล่ะนี่เออโอเคเออเห็น
<chuckles> โอ้บ่หลับบ่นอนแท้เด้อน่ะ ซุมเนี่ยว่าติ
บ่รับบ่นอนจ้าเห็นอยู่ซอยจุแล้วบ่
บ่ครับ มื้อนี้ อ่า เอฟ ซี เพิ่นเอาปลาไหลมาให้ผัดครับ
โอ้
ดีดี เกือบสิบโล
ปานนี้สิอยู่แจ้งเด้นี่ถ้ามีหยังสิแล่นไปหาเด้อ
ครับ <chuckles> อยู่รถเหรอครับ
<chuckles>
อยู่รถไฟครับ
จ้าจ้า
ครับ ครับผม เดี๋ยวบัดทีนี้ขออนุญาตไปถ่ายคลิป
จ้าจ้าถ่ายคลิปต่อจ้าโอ
ครับผม ครับ ข้อบคุณครับ
จ้าถ่ายคลิปไปไปไปส่งงานลูกสาว
แม่น <laughs> พี่น้องเอ๊ย สี่ทุ่ม <chuckles> โอ๊ย ยากมาก ดีใจครับ ดีใจ พ้อ เอฟ ซี บ่หลับบ่นอน โอ้ย อืม ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับ พี่น้องครับ หาหม้องอัปคลิปก่อนตอนเนี้ย เพราะว่าอยู่ในนี้เขามีไลฟ์สด บ่มีคลื่นเลย เฮ็ดหยัง บ่มีผู้ใดเฮ็ดหยังได้เลย ครับ ผมก็อิ คืออิต้องออกไป ก็น่าสิเป็นสามล้อมั้ง ผมเห็นสามล้อเพิ่นอยู่ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง ส่งงานบอสน้อยส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ